ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสองด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดธรรมถาวร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบ หมู่ที่ หก ตำบลเมืองไผ่ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง มีพื้นที่ สี่ ไร่ เก้าสิบสาม ตารางวา มีหมู่บ้านในเขตบริการจำนวน สอง หมู่บ้าน คือบ้านคันรุ้งหมู่ หก และบ้านสกวนหมู่ สิบ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ คน ประกอบด้วยผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู ห้า คน และบุคลากรอื่นจำนวน ห้า คน บริหารงานโดยนางนุสราสุธาบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธรรมถาวรในการบริหารจัดการด้านการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนวัดธรรมถาวร ได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีองค์ประกอบครบถ้วนสมบูรณ์และเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งกิจกรรมเสริมหลักสูตรตามนโยบายของทางราชการ มีคณะกรรมการหรือผู้รับผิดชอบถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบันมีการส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยครูออกแบบหน่วยการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และใช้ข้อมูลในการวางแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ระบบอินเทอร์เน็ต เครื่องมือ และอุปกรณ์ที่สนับสนุนการเรียนรู้แก่ผู้เรียน มีการส่งเสริมสนับสนุนครูผู้สอนในการผลิตจัดหาและพัฒนาสื่อ เครื่องมือ อุปกรณ์ที่หลากหลายและทันต่อการเปลี่ยนแปลง มีการส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี หรือการจัดการศึกษาผ่านระบบเทคโนโลยี ไอ ซี ที และใช้สอนซ่อมเสริมเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ หรือให้ความรู้เพิ่มเติมได้อย่างเหมาะสม
Elephant. Elephant.
ในด้านการส่งเสริมการวัดประเมินผล โรงเรียนวัดธรรมถาวร ได้จัดทำระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียน โดยกำหนดให้ครูมีการบันทึกผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนครบถ้วน มีการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการอ่านคิดวิเคราะห์เขียน มีการวิเคราะห์ผลจากการประเมินตัวชี้วัด และนำผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาผู้เรียน มีการส่งเสริมและพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยการสร้างความรู้ความเข้าใจระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาแก่บุคลากร มีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการกำกับติดตามและการรายงานผลการดำเนินงานที่ถูกต้องสมบูรณ์เพื่อรองรับการประเมินจากภายนอก นอกจากนี้โรงเรียนได้ส่งเสริมการทำวิจัยและการนำผลวิจัยไปใช้เพื่อพัฒนางานวิชาการหรือคุณภาพผู้เรียน ตลอดจนส่งเสริมระบบการบริหารงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา โดยการคัดกรองนักเรียนทุกคน สมบูรณ์ครบถ้วน มีการวิเคราะห์ผลการคัดกรองนักเรียนและดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามความต้องการเป็นรายบุคคล มีการดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน ช่วยเหลือป้องกันและแก้ไขส่งเสริมและพัฒนาหรือส่งต่อ และมีการวิเคราะห์ผลการช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ และดูแลอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินการนิเทศภายในโรงเรียนตามแผนงาน มีการติดตามผลการนิเทศภายในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลการยกย่องเชิดชูเกียรติในด้านการนิเทศภายในจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ด้านการส่งเสริมและการสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการใช้แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดธรรมถาวรมีแผนงาน โครงการและคณะกรรมการหรือผู้รับผิดชอบในการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้และทักษะด้านการเกษตรหรือด้านอาชีพสำหรับนักเรียน มีการสนับสนุนการออมทรัพย์นักเรียนอย่างเป็นระบบ โปร่งใสและตรวจสอบได้เป็นปัจจุบัน รวมทั้งจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ทั้งในหรือนอกสถานศึกษา นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียน นำเศษวัสดุเหลือใช้ นำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัย หรือตามแนวทาง สาม อาร์ ในด้านการส่งเสริมสนับสนุนการอ่านการเขียนและคิดเลขเป็น โรงเรียนวัดธรรมถาวรได้จัดทำแผนงานหรือโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนการอ่านการเขียนและคิดเลขเป็น มีการแต่งตั้งคณะกรรมการหรือผู้รับผิดชอบ และมีการวางแผนดำเนินการร่วมกัน มีข้อมูลสารสนเทศนักเรียนที่เกิดจากการคัดกรองหรือจากการประเมินผู้เรียน ในระดับสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่ ระดับสพฐหรือระดับชาติที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีผลการดำเนินการอ่าน การเขียน และคิดเลขเป็นของนักเรียน ภายใต้การขับเคลื่อนคุณภาพภาษาไทย ที คิว บี อาร์ สอง หรือกิจกรรมการส่งเสริมการอ่านการเขียนเด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ หรือกิจกรรมการส่งเสริมการอ่านการเขียน อาร์ ที เอ็น ที และ โอเน็ต เป็นต้น โรงเรียนวัดธรรมถาวรมีความยินดียิ่งที่ท่านได้มาเยี่ยมชมและให้กำลังใจในครั้งนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดจะได้นำคำแนะนำมาปรับปรุงพัฒนาเพื่อประโยชน์แก่โรงเรียนวัดธรรมถาวรต่อไป